สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันกับอีกหนึ่งคลิปนะคะ จากช่อง Emily Me ช่องที่จะนำสาระดีๆ ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะก็คือ แรงบันดาลใจและสิ่งที่ทำให้ชาว E S T P เกิดความเครียดค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังเนื้อหากันเลยค่ะสำหรับลักษณะทั่วไปของชาว E S T P นะคะ พวกเขามักจะชอบความตื่นเต้น เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ และก็ชอบความท้าทายค่ะ พวกเขานะคะมักจะชอบการสังสรรค์ บางครั้งก็มีแนวโน้มที่จะตัดสินใจรวดเร็วเกินไป ทั้งนี้นะคะ พวกเขายังชอบการพบปะผู้คน การสังสรรค์ แล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาชอบเลยรวมไปถึงพวกเขานะคะ ชอบการได้ออกไปผจญภัยที่น่าตื่นเต้นอีกด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูสิ่งที่กระตุ้นให้พวกเขาเกิดแรงบันดาลใจกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการที่ได้ออกไปสถานที่ใหม่ๆ หรือการได้พบปะผู้คน หรือการได้ลิ้มลองอาหารใหม่ๆค่ะส่วนข้อสองนะคะก็คือการที่พวกเขาเป็นจุดสนใจหรือได้รับความสนใจจากคนที่อยู่รอบๆตัวค่ะ ส่วนข้อสามนะคะก็คือการได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆออกมาค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือการที่พวกเขาได้มีอิสระในการออกไปเผชิญโลกหรือการได้ทำสิ่งใหม่ๆค่ะต่อมาเรามาดูสิ่งที่ทำให้พวกเขาเกิดความเครียดกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือกิจกรรมที่ต้องเน้นความเป็นระเบียบ รวมไปถึงกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำเป็นประจำค่ะ ข้อสองนะคะก็คือการที่เขาต้องทำตามกฎหรือกติกาที่เยอะและมากเกินไปค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น extrovert ดังนั้นการใช้เวลากับตัวเองมากเกินไปก็จะทำให้พวกเขาเกิดความเครียดขึ้นได้ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ